แท้ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆป หนึ่ง ของคุณครูทุกคน วันนี้คุณครูยังอยู่ที่ห้องเรียนป หนึ่ง แล้วก็ เชื่อไหมว่าเงียบมากเลยเพราะคุณครูอยู่ในห้องนี้คนเดียว แล้วเราก็เจอกันแบบออฟไลน์แบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนทำสนุกๆในห้องเรียนออฟไลน์แบบนี้ ตามคุณครูมาดูเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆป หนึ่ง ของคุณครู ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมในการเรียนรู้วันนี้เนี่ยคุณครูก็มีหนึ่งคำถามที่จะมาถามนักเรียนเป็นสถานการณ์ก็แล้วกันนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ ถ้านักเรียนต้องสอบการอ่านการเขียนในวันพรุ่งนี้ แต่ขณะที่นักเรียนอ่านหนังสืออยู่เนี่ยพี่เปิดเพลงเสียงดังมากทำให้นักเรียนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย นักเรียนจะเดินไปบอกพี่อย่างไรให้เข้าใจคะ เดี๋ยวคุณครูมีเวลาให้นักเรียนคิดหนึ่งเพลง แล้วก็เขียนคำตอบลงไปในสมุดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเอ๊ะ นักเรียนจะเดินไปบอกพี่ของนักเรียนอย่างไรให้เข้าใจ เริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้นักเรียนหลายคนคงมีคำตอบอยู่ในใจ แล้วก็เขียนลงไปในกระดาษเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สถานการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเนี่ย สามารถตอบได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับว่านักเรียนมีประสบการณ์ในการตอบอย่างไร หรือบางคนอาจจะไม่มีพี่ เอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงดี อันนี้นักเรียนก็ลองจินตนาการว่าถ้านั่นไม่ใช่พี่ของนักเรียนเนี่ย เป็นคุณแม่ล่ะที่เปิดเพลงเสียงดังมาก หรือว่าคุณพ่อเปิดเพลงเสียงดังมากเนี่ย เราจะมีวิธีการในการเดินไปบอกอย่างไร ให้เราสามารถอ่านหนังสือสอบได้อย่าง ง่ายแล้วก็ทำได้ดีขึ้น เราไปดูในรูปแบบที่หนึ่งกันเลยนะคะ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ย เป็นการพูดโต้ตอบแบบรุนแรง เช่น นักเรียนไปเดินไปบอกพี่ว่า ปิดเพลงสิ ฉันอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย ถ้านักเรียนเดินไปบอกพี่แบบนี้แน่นอนว่ามันจะทำให้พี่โกรธ แล้วก็อาจจะมีการโต้เถียงกันได้ ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันขึ้นเลยก็ได้ บางคนอาจจะไปจิกหัวพี่มาเลยหรือเปล่า หรือพี่อาจจะบิดหูนักเรียนเลยก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการพูดโต้ตอบแบบรุนแรงเนี่ย คุณครูไม่แนะนำค่ะ ไปดูในรูปแบบที่สองนะคะ รูปแบบที่สองเป็นการทำเฉยๆค่ะ หยุดอ่านหนังสือ แล้วให้พี่ฟังเพลงต่อไป วิธีการนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ดี เราไม่มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น นักเรียนแค่ก็ไม่อ่านหนังสือก็ได้ หยุดทำสิ่งนั้นไปเลยเฉยๆเลย ให้พี่ฟังเพลงต่อไป สิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ย จะไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเลย แล้วยังส่งผลให้นักเรียนเนี่ยสอบในวันพรุ่งนี้ไม่ผ่านก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้คุณครูเนยยัง ไม่แนะนำ แต่ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่ลดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะคะ ทีนี้ไปดูวิธีในรูปแบบที่สามค่ะ เป็นการอธิบายเหตุผล หมายความว่านักเรียนอธิบายให้พี่ฟังไปว่า นักเรียนจำเป็นจะต้องสอบในวันพรุ่งนี้ แล้วก็กลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน ให้พี่เนี่ยเอาหูฟังมาใส่ฟังเพลงก่อนได้ไหม ถ้าเกิดว่าหนูสอบไม่ผ่านเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียใจแน่ๆเลยค่ะ การที่นักเรียนอธิบายเหตุผลแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้พี่เข้าใจ แล้วเราก็สามารถอ่านหนังสือสอบได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ คุณครู คิดว่าวิธีการอธิบายเหตุผลเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งกันค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่เราเห็นได้บ่อยมากขึ้น ทั้งห้องเรียนเล็กๆ อย่างชั้นป หนึ่ง เราก็มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง การที่เราเรียนรู้วิธีนี้เนี่ยครูว่าโตไปนักเรียนจะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างดีมากขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ถูกกับผิด คุณครูขอเริ่มต้นจากวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งแบบผิดก่อนนะคะ วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยเด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นวิธีการที่อาจจะทำให้เกิดการ ขัดแย้งกันขึ้นแล้วก็แน่นอนเราอาจจะสูญเสียเพื่อนไปเลยก็ได้ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนมักจะเลือกใช้ เพราะว่าอารมณ์อะเนาะเราโกรธอยู่เราก็ใช้อารมณ์ไปเลย ใช้ในการใช้กำลังทำร้ายร่างกายเลยแหละ หรืออาจจะมีการพูดจาตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงก้าวร้าวค่ะ มีการยึดความคิดของตนเองเป็นหลัก ใช้อำนาจบังคับตัดสิน เช่น ฉันเป็นหัวหน้าห้อง เธอทำไมไม่ทำความสะอาดห้อง เดินเข้าไปตบหัวพัวเลยได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหม อีกอันนึงก็คือพูดเปรียบเทียบกับคนอื่น เช่น คนนั้นดีแบบนี้ทำไมเธอไม่เป็นแบบนั้น อีกอันอันสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเรามีการลงโทษด้วยความรุนแรง เพราะว่า เอ้า ก็ไหนๆก็ขัดแย้งละ ซัดกันให้น่วมกันไปหน่อยซะทีนึง ให้มันมีหัวปูดหัวโนใช่ไหมลูก วิธีการที่คุณครูพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่แก้ปัญหาแบบไม่ถูกวิธีนะคะ เป็นวิธีการที่ผิดนั่นเอง เอาล่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ถูก เมื่อกี้แบบผิดไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูวิธีการแก้ปัญหาที่ถูก ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกต้องที่สุด แต่ว่าคุณครูเชื่อว่ามันเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดนะคะ หนึ่งก็คือเราจะต้องรู้จักอธิบายเหตุผล พูดกันด้วยถ้อยคำสุภาพ ไม่ใช้กำลังตัดสินปัญหา ยอมรับฟังเมื่ออีกฝ่ายชี้แจงเหตุผลค่ะ บางปัญหาที่แก้ยากเนี่ย เราควรจะหาคนกลางมาไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็ยอมรับเมื่อทำผิดแล้วเนี่ย แล้วเราก็รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะนักเรียน การแก้ปัญหาความขัดแย้งจะเหมาะสมและถูกต้องมากขึ้นเมื่อนักเรียนหรือทุกๆคนใช้สมองมากกว่าอารมณ์นะคะ
ดังนั้นหากนักเรียนรู้จักการแก้ปัญหาที่ถูกวิธี ก็จะทำให้เกิดอารมณ์ด้านบวกค่ะ แต่ว่าถ้านักเรียนของครูรู้จักการแก้ปัญหาที่ผิดวิธี แน่นอนว่าย่อมทำให้เกิดอารมณ์ทางด้านลบ แล้วก็แน่นอนมันต้องมีการต่อยกันสักหมัดแน่ๆใช่ไหมคะลูก เอาละ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมร่วมกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่นักเรียนจะทำกิจกรรมนักเรียนคะ นักเรียนอย่าลืมเตรียมกระดาษ ดับเบิล เอ กระดาษ เอ สี่ แบบนี้ พร้อมกับดินสอแล้วก็สี เพราะวันนี้คุณครูจะมาให้นักเรียน ฝึกอธิบาย อารมณ์ทางด้านบวกแล้วก็อารมณ์ทางด้านลบของนักเรียน แล้วก็ใช้ งานศิลปะที่นักเรียนชื่นชอบเนี่ยทำใบงานของตัวเองให้ออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่า
ภารกิจตรวจจับความรู้สึกของตนเองในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย คุณครูจะให้เด็กๆถ่ายรูปใบหน้าของตนเองสองภาพค่ะ เป็นภาพอารมณ์ด้านบวกกับภาพอารมณ์ด้านลบนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนถ่ายรูปหนึ่งบทเพลงเลยลูก ส่วนในขั้นตอนที่สองเนี่ย ให้เด็กๆแต่งภาพด้วยแอปพลิเคชันเอามาตัดหน้าครึ่งหนึ่งด้านบวกครึ่งหนึ่งด้านลบ หรือเด็กๆจะวาดภาพลงในกระดาษเลือกตามความถนัดเลยก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวหนูต้องทำใน กระดาษอยู่แล้วล่ะ ให้เป็นภาพแบบที่นักเรียนเห็นตอนนี้เห็นภาพคุณครูไหมคะ ครึ่งหนึ่งเป็นหน้าด้านลบ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้าด้านบวก เหมือนมีนางฟ้ากับนางมารยักษ์อยู่ในหนึ่งร่างเดียวกันใช่ไหมลูก อย่างที่นักเรียนเห็นเลย เอาละมาสู่ในขั้นตอนที่สามค่ะ เมื่อเด็กๆวาดรูปลงในกระดาษเรียบร้อยแล้วเอาไว้ตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ ให้นักเรียนเขียนวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ถูก ลงในฝั่งอารมณ์ด้านบวก แล้วก็เขียนวิธีแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ผิด ลงในฝั่งอารมณ์ด้านลบค่ะ นักเรียนเนี่ยรู้สึกยังไงเวลาที่นักเรียนต้องการ แก้ปัญหาความขัดแย้งนะคะ ด้านบวกไว้ทางด้านบวก ส่วนด้านลบไว้ทางด้านลบนะ อย่างน้อยด้านละสี่วิธีค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างของคุณครูให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นี่ไงเป็นยังไงบ้าง ครูเนยหน้าบูดหน้าเบี้ยวเลยใช่ไหม มีทั้งนางยักษ์แล้วก็นางมารร้ายอยู่ในหนึ่งรูปแบบนี้ให้เด็กๆทำลงในกระดาษนะคะ เดี๋ยวครูจะดูลายมือสวยงามบรรจงแล้วก็ วาดภาพระบายสีให้เรียบร้อยคุณครูรอตรวจหนูอยู่แน่นอนว่าวันนี้เอากี่คะแนนดี ครูว่าสิบคะแนนไปเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้สิบคะแนนบ้าง วันนี้คุณครูเนยตรวจละเอียดนะลูกนะ